อยากพาลูกเที่ยวไม่ไกลกรุงเทพมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำเพียบศรีราชาเป็นคำตอบแรกที่ลอยมาเลยทริปนี้มิวพาเวลากับวายุมาพักที่ Holiday Inn and Suites ศรีราชาแหลมฉบัง ที่พักดีไซน์เก๋ในเครือ IHG สะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มิวพักห้อง 2 bedroom suite กับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพร้อมอ่างอาบน้ำให้แช่ตัวแบบชิลๆ มีห้องนั่งเล่นและห้องครัว มีไมโครเวฟเตาไฟฟ้า แถมยังมีเครื่องซักผ้าให้ในห้องพักตอบโจทย์ครอบครัวมาก เอาใจเด็กๆด้วย Kids Club น่ารัก ยกมาให้ทั้งสไลเดอร์บ่อบอลไม้โยกของเล่นบทบาทสมมุติ นิทานให้เด็กๆได้อ่านและสนุกกัน ใกล้กันมีสระว่ายน้ำกว้างๆ ให้ว่ายดูวิวแหลมฉบังแบบพาโนรามาจะบอกว่าบรรยากาศช่วงดวงอาทิตย์ตกคือชิลมาก มีฟิตเนสให้ออกกำลังกายแถมมีออนเซ็นให้แช่ตัวด้วยนะ ล็อบบี้คือเก๋ มี working space ให้นั่งทำงาน มีคอมพิวเตอร์ให้บริการ ส่วนอาหารเช้าเป็นแบบไลน์บุฟเฟ่อาหารดีมีให้เลือกหลากหลาย มิวชอบตรงที่เขามีอาหารไทยท้องถิ่นที่จะสลับกันมาให้เลือกทาน มีเมนูอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ ส่วนมื้อเที่ยงและมื้อเย็นก็มาอิ่มอร่อยกันได้ที่ The Hub Bar and Deli อาหารอร่อยรสชาติดี ช่วงบ่ายมี Afternoon Tea ให้มานั่งจิบชากินกาแฟอร่อยๆกันด้วยค่ะ ใคร plan เที่ยวชลบุรีศรีราชา อยากหาที่พักสะดวกสบายได้มาตรฐานตอบโจทย์ครอบครัว ราคาสบายกระเป๋าที่นี่เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจเลยนะคะ